เอฟเฟกต์อักษรแผ่นกระดาษ เริ่มต้นด้วยพื้นที่การทำงานสีดำ คลิกที่เครื่องมืออักษร แล้วกำหนดรูปแบบกับสี พร้อมทั้งพิมพ์ข้อความที่ต้องการลงบนชิ้นงาน เมื่อเสร็จแล้วเปลี่ยนสถานะเลเยอร์อักษรเป็น Smart Object เพราะว่าเราจะทำการบิดอักษรด้วยคุณสมบัติ Perspective จากการปรับเปลี่ยนขนาด ทำให้เลเยอร์อักษรติดสถานะ Mask จากนั้นเทสีแบบ Gradient ขาวดำลงในสถานะ Mask ของเลเยอร์อักษร เพื่อทำให้เกิดเอฟเฟกต์อักษรไล่สีขาว สำหรับการปรับเปลี่ยนขนาดหลังจากใช้โหมด Perspective ให้บีบช่วงล่างขวาหรือซ้ายล่างเข้าหากัน ลำดับถัดมาให้ทำเลเยอร์อักษรดังกล่าวซ้ำอีกครั้ง แล้วค่อยๆบีบลงมา ทำซ้ำต่อไปอีกหนึ่งเลเยอร์ จากนั้นใช้คีย์ Ctrl Alternate Shift T ใน Windows หรือว่า Command Option Shift T ใน Mac เพื่อทำซ้ำเลเยอร์ไปพร้อมๆกับบีบตัวอักษรด้วยค่าที่ทำเอาไว้ จนดูเหมือนรอยพับ เลือกเลเยอร์ทั้งหมดของอักษรนั้นแปลงเป็น Smart Object อีกครั้ง ทำการเลือกทั้งหมดและทำซ้ำไปเป็นเลเยอร์ใหม่ จากนั้นปรับรูปร่างแบบพลิกกลับแนวตั้ง เราก็จะได้เอฟเฟกต์อักษรแผ่นกระดาษแล้ว